สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กวางมีวิธีทำขนมเข่งแป้งข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อนทำแบบง่ายๆ จะได้ขนมแบบหอมอร่อยเหนียวนุ่มเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเต็มในส่วนของแป้งข้าวเหนียวขาว แป้งข้าวเหนียวดำ น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำกะทิ น้ำสะอาด และเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ โดยจะนำแป้งข้าวเหนียวขาวใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำ เกลือป่น และน้ำตาลทรายค่ะ ผสมให้เข้ากันสักหน่อยก่อน และจะใส่ในส่วนของน้ำสะอาดลงไป ขยำผสมให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นจะใส่เป็นน้ำกะทิใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ และขยำผสมให้เข้ากันเลย ขั้นตอนนี้กวางจะนวดนวดสักพักให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ พอสัมผัสว่าน้ำตาลละลายหมด จะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลย และผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีได้เนื้อเนียนๆแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ใส่ในส่วนของเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป คนๆให้เข้ากันอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นกระทงใบตองแห้ง5กลัดแบบนี้ จะเช็ดทำความสะอาดและทาน้ำมันพืชทั่วๆกระทงเลย และเอาวางบนถ้วยจีบอลูมิเนียม วางเรียงใส่ลังถึงไว้ค่ะ ได้แล้วตักขนมที่เตรียมไว้มาใส่เลย ใส่แบบเต็มกระทงได้เลยนะคะ ขนมสูตรนี้ทั้งหมดของกวางจะได้19กระทงค่ะ ได้แล้วยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟแรงนึ่งที่20นาที ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ขนมเย็นสนิทแล้วจะแกะได้ร้อนๆเลย สูตรนี้ตัวขนมเขาจะหอมอร่อยเหนียวนุ่มนานข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะ น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออีโมจิรูปหัวใจสีดำคนละ1ดวงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย